ที่นี่เขาติดเชื้อทั้งบ้านเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวไม่ต้องเปิดประตูนะ แค่เปิดม่านเดี๋ยวจะอธิบายยาเนาะพอดีเมื่อกี้เราโทรหาโรด ไอ ยาเนี้ย มันจะกินได้5 วัน อันนี้ของตัวเองกินให้มีอาการ มันจะมีบอกในเนี้ย จริงๆแล้วมันมีเป็นขวดแต่ว่าเขาแยกอันนี้เป็นการแค่แจกตาไอ้นี่จากสหภาพเขาร่วมเขาบริจาคอันนี้นะคือยา ส่วนอันนี้จะเป็นตัวยาที่พี่ใช้กินอยู่อันนี้แบ่งให้เลย เพราะเห็นว่าเจ้าเป้มันไอ จะมีตัวฉลากยานี้อยู่ แล้วก็อันนี้ให้อ่านแต่พี่คิดว่าจะต้องกินทุก6 ชั่วโมงแค่1 ฝา เขย่า15 ครั้ง กินทั้ง3 คนเลยคนละ1 ฝา6 ชั่วโมงเขย่าเขย่าอย่างนี้แล้วก็ก่อนที่จะกิน15 นาที ไม่ต้องดื่มน้ำไม่ต้องทานอะไรเนาะแล้วก็คั่วกระพุ้งแก้มคั่วไปคั่วมาเพราะยามันจะดูดซึมทางนี้ อันนี้มันจะช่วยลดในเรื่องของการฆ่าเชื้อ แต่ถ้าเกิดว่าระบบของเราเนี่ย ถ้าทางเจ้าหน้าที่นิติ2กับคุณน้อยหนาเขาส่งเข้าชุมชน ตัวนี้เขาก็จะให้มา แต่พี่เอาของพี่ให้ก่อน เพราะว่า ลูกไอเนาะ ตัวนี้ ส่วนอันนี้ถ้าลูกไอแห้งอ่ะ มันจะ ถ้ายาขับสามสูตรไปต้มน้ำให้เจือจางฟ้าทลายโจรเนาะถามว่าขมไหมมันขม แต่มันจะช่วยให้ชุ่มคอแล้วมันจะไม่ไอ เพราะถ้าเกิดไอมากมันจะไปทำลายหลอดลมกับปอด เบื้องต้นให้เยียวยาแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เตียงในเทศบาลยังค้างสต็อกอยู่200กว่าคน มันยังไม่มีเนาะ อันนี้อ่านแล้วก็ พอดีเพิ่งรู้จักฝันก็เลยรีบโทรหาโลด นั่นแหละ อันนี้ล้างแล้วเอาแขวนไว้เอาแค่กลิ่นแปลกๆถามว่าขมไหมขมแต่มันจะช่วยให้เราชุ่มคอ กินได้ทุกคนแต่ไม่ต้องต้มแบบ เข้มข้นนะ เราจะมีปัญหาเรื่องตับเรื่องไตเนาะ ให้อ่าน อ่ะจัดมาตรงนี้ ยานี้เริ่มกินค่ะได้เนาะ โอเค นี่นะ ดูแลตัวเองดีๆสู้ๆเป็นกันเยอะไม่ต้องไปซีเรียสนะ จ้ะ จ้า